ย้ายข้อมูลจาก iPhone เครื่องเก่ามา iPhone สิบสอง เครื่องใหม่ต้องทำยังไงให้ข้อมูลมาครบๆ แบบไม่ต้องง้อคอมเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ตี๋iceจะมาทำให้ดูเป็นทีละขั้นตอนเลยนะฮะ ก็หลังจากคราวที่แล้วนะครับที่ตี๋iceทำคลิปเกี่ยวกับการย้ายข้อมูลจากมือถือ Android เนี่ยมายัง iPhone นะครับผมหลายๆคนก็ถามเข้ามาว่าเออถ้าย้ายจาก iPhone มา iPhone ล่ะจะต้องทำยังไงนะครับเพราะว่ามีบางคนนะครับได้ฤกษ์งามยามดีอัปเกรดเป็นมือถือ iPhone สิบสอง อะไรประมาณนี้นะครับก็อยากจะได้ข้อมูลจากเครื่องเก่าเนี่ยมาใส่ในเครื่องใหม่แบบครบๆแต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องมีวิธีอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวนี้ตี๋iceมาทำให้ดูเป็นทีละขั้นตอนทำตามเนี่ยข้อมูลมาครบๆแน่นอนนะครับผมซึ่งก่อนที่จะไปทำการย้ายข้อมูลกันนะครับตี๋iceขอความคิดเห็นนะครับของเพื่อนๆนิดนึงว่า iPhone ก่อนที่เพื่อนๆจะย้ายเครื่องมาเนี่ยเครื่องเก่าเพื่อนๆเนี่ยใช้ iPhone รุ่นไหนกันอยู่นะครับผมคอมเมนต์ให้ตี๋iceฟังนิดนึงละกันและก่อนที่เราจะไปย้ายข้อมูลนะครับมีเรื่องที่ต้องพูดถึงอีกนิดนึงนะครับคือเรื่องของข้อมูลนะครับข้อมูลในเครื่องเก่าเนี่ยจริงๆแล้วนะครับเราต้องดูในข้อมูลเครื่องเก่าด้วยนะว่า iPhone เครื่องเก่าของเราเนี่ยความจุมันใช้ไปเท่าไหร่กี่กิกอะไรยังไงนะครับอย่างเช่นตัว iPhone เจ็ด Plus ที่ไอถืออยู่นะครับความจุสูงสุดมัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับผมแต่จริงๆแล้วใช้ข้อมูลไปประมาณสักเอ่อสี่สิบ กว่ากิกนะครับบางคนเนี่ยอาจจะใช้ไปถึงประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ อะไรแบบนี้นะครับผมแล้วเครื่องใหม่นะครับอย่าง iPhone สิบสอง ตัวนี้เนี่ยเริ่มต้นมัน หกสิบสี่ กิกใช่ไหมครับอันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะแล้วความจุมัน หกสิบสี่ กิกเนี่ยบางทีเรามีข้อมูลในเครื่องเก่าเยอะกว่านะครับแล้วเราย้ายมามันก็จะมาไม่ครบนะครับผมดังนั้นนะครับเราต้องจัดการข้อมูลใน iPhone เครื่องเก่านะครับให้มันไม่เกินกับความจุของเครื่องใหม่ด้วยนะครับผมอันนี้ต้องเน้นย้ำกันสักนิดหนึ่งนะครับโอเคถ้าเราจัดกงจัดการข้อมูลอะไรในเครื่องเก่าให้พอดีกับตัวของเครื่องใหม่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีการย้ายข้อมูลมาแบบครบๆใน iPhone กันเลยนะครับโอเคขั้นแรกสุดเลยนะครับให้เราเนี่ยทำการให้ iPhone เครื่องใหม่หรือ iPhone สิบสอง ของเรานะครับอยู่ในหน้าเริ่มต้นใช้งานแบบนี้นะครับถ้าใครที่ทำการลองทงลองเทสเครื่องอะไรแบบนี้ตั้งค่ารวดเร็วไปก่อนนะครับก็สามารถรีเซ็ตเครื่อง iPhone เนี่ยให้กลับมาอยู่ที่หน้าแบบนี้ก่อนนะครับผมสามารถรีเซ็ตเครื่องได้เลยนะครับให้มันอยู่หน้าแบบนี้ก่อนนะฮะจากนั้นก็ทำการตั้งค่าเครื่องใหม่เลยนะครับเลือก ภาษาเลือกประเทศไปนะครับ ภูมิภาคไทยไปเลยนะครับนี่พอมาถึงหน้านี้นะครับมันจะมีว่าถ้าเราอยากจะย้าย iPhone นะครับหรือว่า iPad อะไรต่างๆเนี่ยให้นำ iPad หรือว่า iPhone นะครับมาวางใกล้ๆเครื่องตัวนี้นะครับผมซึ่ง iPhone ที่จะวางใกล้ๆได้นั้นนะครับต้องเป็น iPhone ที่เป็น iOS สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับผมอ่ะถึงจะเชื่อมต่อได้นะครับซึ่งต้องเปิดบลูทูธไว้ด้วยนะฮะ นี่พอเราเอามาวางใกล้ๆปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าการตั้งค่า iPhone เครื่องใหม่เด้งขึ้นมาทันทีเลยนะครับกับ iPhone เครื่องเก่าของเราเนี่ยอ่ะนี่ก็ทำการปลดล็อกก่อนนะครับอ่ะพอทำการปลดล็อกแล้วนะครับเขาก็จะมีให้ตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยทำการกดดำเนินการจากเครื่องเก่าไปเลยนะครับ มันจะทำการซิงก์กันอัตโนมัติเลยนะครับ นี่แล้ว iPhone เครื่องใหม่นะครับเขาก็จะมีตัวเขาเรียกว่าเหมือนจะเป็นตัวโค้ดเฉพาะของการส่งข้อมูลนะครับ ให้เราเอาตัว iPhone เครื่องเก่านะครับ ไปส่องกับตัวกลมๆตรงนี้นะครับของ iPhone เครื่องใหม่นะฮะ เน้นย้ำถ้ากล้องมือถือเครื่องเก่าใครเสียนะครับ ก็ไม่สามารถทำวิธีนี้ได้นะครับผมก็ต้องทำใจไปนะครับ เพราะมันต้องใช้กล้องในการทำการซิงก์กันนะครับ อ่าเอาไป เนี่ยพอส่องปุ๊บก็ได้เลยนะครับ มันก็จะทำการเชื่อมต่อสักแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นเขาก็จะให้ใส่รหัสนะครับของ iPhone เครื่องเก่านะครับผมก็ใส่ไปเลยนะครับ ว่าเครื่องเก่าของเราใช้รหัสผ่านอะไรนะ อ่าจากนั้นนะครับก็ทำการตั้งคงตั้งค่า Face ไอ ดี อะไรยังไงให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะบอกว่าจะถ่ายโอนข้อมูลของ iPhone เครื่องนี้นะครับ มายัง iPhone เครื่องใหม่ก็จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับเขาก็จะประมาณเวลาไว้ด้วยนะครับ จากนั้นเราก็กดการดำเนินการต่อไปเลยนะครับเขาก็จะทำการตั้งค่า Apple ไอ ดี ต่างๆนะครับ ให้ตรงกับเครื่องเก่าเราเลยนะฮะ ยอมรับเงื่อนไขต่างๆไปเลยนะครับ ซึ่งก็จะมีให้การกำหนดค่าจาก iPhone เครื่องเดิมนะครับ ว่า iPhone เครื่องเดิมเคยตั้งค่ามาแบบนี้เนี่ย เราจะดำเนินการกับอีกเครื่องนึงเลยหรือเปล่านะครับ ก็ดำเนินการไปเลยนะฮะ อันนี้ปรับปรุง Siri เดี๋ยวเขาว่ากันไปนะครับ วิเคราะห์แอป ก็ค่อยว่านะครับ ทูโทนไปถัดไปเลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะให้ป้อนรหัสของ Apple ไอ ดี นะครับ ที่จะทำการกู้คืนของแอปที่อยู่ในเครื่องเก่านะครับแบบว่าจะเอาแอปที่เคยซื้อมาในเครื่องเก่าอะไรแบบนี้จะต้องใส่ Apple ไอ ดี ในเครื่องใหม่ไว้ด้วยนะครับ ถึงจะโหลดแอปเครื่องเก่ามาอยู่ในเครื่องใหม่ได้นะครับเราก็กรอกไปครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะทำการถ่ายโอนข้อมูลจาก iPhone เครื่องเก่านะครับผมก็จะขึ้นหน้าประมาณนี้นะครับ เราก็รอไปนะครับ ก็จะมีการประเมินเวลาต่างๆนะครับ ถ้าถ่ายโอนเสร็จเรียบร้อยนะครับ iPhone เครื่องใหม่หรือ iPhone สิบสอง เนี่ยก็จะทำการรีสตาร์ทตัวเองสักแป๊บหนึ่งนะครับผมอ่ะเครื่องเก่าเราก็กดดำเนินการต่อไปเลยนะครับ รอจน iPhone เครื่องใหม่ของเราเนี่ยเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยก็จะได้ข้อมูล มาแบบครบๆเลยนะครับเดี๋ยวรอดูกันก่อนเลย เมื่อเครื่องเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ wallpaper ก็จะใช้ wallpaper เดียวกันนะครับผม รหัสผ่านที่เข้าเครื่องนะครับ ก็เป็นรหัสผ่านเดียวกันกับตัวของเครื่องเก่าเลยนะครับผม นี่เมื่อเราเข้ามาในเครื่องใหม่นะครับผมก็จะเห็นการจัดวางต่างๆเนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ นี่นี่คือหน้าแรกนะครับ ถัดมาหน้าที่สองเนี่ยนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งแอปต่างๆเนี่ยก็จะทำการดาวน์โหลดมาให้เราเลยนะครับผมนี่ นะฮะก็จะทำการทยอยดาวน์โหลดมานะครับผม นะฮะนี่จะค่อยๆทยอยดาวน์โหลดมานะครับและสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนสงสัยนะครับว่าแอปพลิเคชัน ไลน์ มันจะมีชงมีแชทอะไรเนี่ยจากเครื่องเดิมมาด้วยไหมนะครับโอเคตอนนี้ ไลน์ ก็โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเห็นว่ามันขึ้นสัญลักษณ์สามเก้าแปดเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเอ่อ Messenger ก็ขึ้นมาแจ้งเตือนหกนะครับ Facebook ก็ขึ้นมาแจ้งเตือนแปดเหมือนกันเลยนะครับผมอ่ะเข้าไปดูไลน์อันเก่าก่อนแล้วกันนี่ ไลน์อันเก่าก็ยังเปิดได้นะครับ เดี๋ยวสักแป๊บไอเนี้ยน่าจะหลุดแล้วล่ะนะครับผมก็จะมีแชทอะไรต่างๆประมาณนี้เดี๋ยวเราลองไปดูไลน์ในเครื่องใหม่นะครับว่ามันจะเหมือนกันเป๊ะๆเลยหรือเปล่านะครับผมอันนี้เขาให้ยืนยันนะครับว่าใช่บัญชีกับเครื่องเก่าหรือเปล่าถ้าเรายืนยันตัวตนปุ๊บนะครับผมก็น่าจะทำการล็อกเอาท์จากเครื่องเก่าออกมาแล้วว่ามาใช้งานเครื่องใหม่ได้เลยนะครับ ยืนยันตัวตนไปเลยจากนั้นนะครับก็กดเลือกที่เราเชื่อมต่อกับตัวของ ไลน์ ไว้นะครับตี๋ไอก็เชื่อมต่อเป็น Facebook ไว้นะครับก็กด Facebook ไปเลย นี่พอดึงกดปุ๊บล็อกอินอะไรปุ๊บนะครับก็ ข้อมูลมาเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับนี่ นะฮะแชทเชิดอะไรมาเพียบนะครับเหมือนกันหมดเลยก็ถือว่าพวก ไลน์ อะไรแบบนี้มาครบนะครับเราล็อกอิน Facebook ค้างไว้เปิดมาก็ล็อกอิน Facebook ให้เราได้เลยนะครับผมอันนี้ ก็ถือว่าน่าจะมาครบๆเดี๋ยวเราไปดูที่รูปบ้างล่ะรูปนะครับรูปมาครบไหมรูปนะครับเรามาดูรูปในเครื่องนี้กันก่อน นะฮะ ก็จะมีรูปหน้าตาประมาณนี้ไม่ได้เยอะมากนะครับนี่ก็เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับนี่รูปสุดท้ายเป็นยังไงรูปแรกเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับผมอ่ะก็ถือว่ามาครบนะครับสำหรับข้อมูลต่างๆมากระทั่งยัน message ต่างๆเลยนะฮะแอปเอิบอะไรมากันครบก็ประมาณนี้เลยนะครับผมกับการย้ายเจ็ด Plus นะครับมา iPhone สิบสอง นะครับผมนะก็ย้ายได้อย่างสบายๆนะครับมากันครบๆเลยก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนเนี่ยการย้ายข้อมูลระหว่าง iPhone เนี่ยเครื่องเก่ามา iPhone สิบสอง หรือ iPhone เครื่องใหม่นะครับผมก็สามารถย้ายข้อมูลมาเนี่ยเรียกได้ว่าน่าจะครบมากๆเลยนะครับถึงแม้กระทั่งแบบว่าเออแชทลงแชทไลน์ก็มาครบมากๆเลยนะครับอาจจะต่างกับตัวของ Android มา iPhone นิดนึงนะครับเพราะว่าด้วยความที่มันข้ามระบบเนอะมันอาจจะข้อมูลได้มาไม่ครบแต่เนี่ย iOS มา iOS เนี่ยครบๆแน่นอนนะครับผมก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆฮะช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับเผื่อมีใครกำลังเล็งที่จะสอย iPhone เครื่องใหม่หรือว่า iPhone สิบสอง อยู่นะครับแล้วเขาใช้เป็น iPhone เครื่องเดิมอยู่เนี่ยเขาจะได้รู้วิธีการย้ายข้อมูลจาก iPhone เครื่องเก่ามาแบบครบๆนะครับผมฝากแชร์ไปด้วยแล้วกันนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องอาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ